ปรับอารมณ์มาดูเรื่องราวดีๆกันบ้างนะคะ ทางผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติค่ะออกมาแสดงความชื่นชมตำรวจที่ให้การช่วยเหลือประชาชนจากอุบัติเหตุ โดยมองว่านี่แหละเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับตำรวจทั่วประเทศค่ะ พลตำรวจโทประจวบวงสุขผู้ช่วยผบตร.รักษาราชการแทนรองผบตร.ในฐานะผอ.คณะทำงานขับเคลื่อนงานจราจรสำนักงานตำรวจแห่งชาติชื่นชมตำรวจสภ.เมืองกระบี่และตำรวจทางหลวงมอเตอร์เวย์ที่ช่วยเหลือประชาชนจากอุบัติเหตุไฟไหม้รถยนต์เหตุการณ์แรกค่ะร้อยตำรวจตรีกฤษณะบุตรสวัสดิ์ร้อยตำรวจตรีสมสมัยเดชยศดีและดาบตำรวจธีรพัฒน์จันประทักษ์ปฏิบัติหน้าที่บนทางหลวงพิเศษพบอุบัติเหตุรถกระบะพลิกคว่ำมีน้ำมันรั่วไหลและเกิดไฟไหม้จึงระดมดับเพลิงและนำตัวผู้บาดเจ็บออกมาค่ะส่วนอีกเหตุการณ์เกิดขึ้นในพื้นที่สภ.เมืองกระบี่นะคะร้อยตำรวจเอกพีรยุทธโนวัฒน์และจ่าสิบตรีนนทวัฒน์แก่นเมืองรถตู้โดยสารเนี่ยไปชนกับรถจักรยานยนต์บริเวณถนนนาเตยค่ะก็เลยเร่งช่วยเหลือนำตัวผู้บาดเจ็บออกมาก่อนที่ไฟจะลุกท่วมทั้งคันพลตำรวจโทประจวบบอกว่าการปฏิบัติหน้าที่อย่างรวดเร็วและการมีความพร้อมแสดงให้เห็นถึงความใส่ใจในการดูแลประชาชนมีจิตวิญญาณของผู้พิทักษ์สันติราษฎร์เป็นแบบอย่างที่ดีให้ตำรวจทั่วประเทศค่ะ